สวัสดีค่ะ Apo Astro เจ็ดห้า ดูดวงชะตาไพ่ยิปซี วันนี้เป็นการดูดวงชะตาไพ่ยิปซีของคนเกิดลัคนาราศีกรกฎหรือคนที่เกิดวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึงวันที่ สิบหก สิงหานะคะ เป็นการดูดวงของเดือนมีนานะ อันนี้เป็นการดูดวงโดยรวม โดยภาพรวมไม่ได้เจาะจงของคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นอะไรที่ดีก็เก็บเอาไปเป็นสิ่งที่ดีของชีวิต ดำเนินชีวิตไป ที่ไม่ดีก็ถือว่าเป็นการเตือนกันบอกกันเหมือนเป็นเพื่อนคอยแนะนำสิ่งดีให้แก่กันเนาะ อย่าคิดว่าเป็นของตัวเองคนเดียวคนใดคนหนึ่งไม่ได้เนาะ ถ้าจะคิดว่าจะดูโดยตรงอย่างนั้นก็คือต้องติดต่อตาม ไลน์ ไอ ดี เนาะ นัดวันกันมาดูดวงโดยตรงเฉพาะบุคคลกันไป วันนี้ก็นี่เลยค่ะ ราศีกรกฎ คุณงานเยอะเหลือเกิน แต่เก่งนะคะ คุณเนี่ย คุณกรกฎ คุณเป็นคนที่บริหารงานเก่งมาก งานเข้ามารอบทิศทางเลย แต่คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญเลย ถือว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์สูงเชียว ทำงานได้ทุกด้านรอบด้านเลย และเมื่อคุณแก้ปัญหางานทุกอย่างได้สำเร็จเรียบร้อย คุณกำลังจะมีโชคด้วยนะ เดือนนี้ เดือนนี้คุณเป็นคนโชคดีเลยแหละ ถึงโชคจะไม่ได้เยอะแยะมากมาย แต่มันก็ทำให้คุณมีกำลังใจ ที่จะสู้ต่อไป โชคทั้งหลายก็อาจจะเป็นโชคแบบฟลุกๆ แบบเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย หรืออะไรก็แล้วแต่ อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณเนาะ แต่ส่วนใหญ่โชคของคุณมันก็จะมาจากเงินที่คุณทำงาน ไปนานมาแล้วอะไรอย่างนั้นก็ได้ หรือใครที่เขาติดค้างคุณไว้หรือยังไงประมาณนั้น เขาก็อาจจะเดือนเนี้ยเขามีแล้ว เขาก็อยากจะมาเอาให้คืนให้คุณแล้ว เดือนเนี้ยคุณจะได้เงินแน่ๆ ถึงจะมันไม่เป็นก้อนโตนัก แล้วก็แต่มันก็เป็นทำให้คุณชื่นใจ เป็นเดือนแห่งความสำเร็จแห่งโชคลาภของคุณเลยแหละ เดือนเนี้ยเรียกว่ามีตังค์ใช้กันตลอดทั้งเดือนไม่ขัดสนเลย แต่คุณก็ อืม เหมือน มีเงินเข้ามา คุณก็มีปัญหาที่ต้องแก้เนาะ มีอะไรที่แบบ เออ โห เงินเข้ามาก็ต้องไปจัดสรรปันส่วนชำระสะสางอะไรที่มันค้างคาอยู่เยอะเหมือนกัน ปัญหาก่อนหน้านี้ที่มันค้างค้างอยู่ เอานะ ถึงมันมีอยู่ คุณมีเงินเข้ามาแล้ว ปัญหาที่คุณค้างคาอยู่ก็แก้ได้ และแถมคุณยังรู้สึกเออ นี่แหละ สิ่งนี้แหละ คือทำให้คุณได้ปลดล็อกความรู้สึกของคุณเลย ว่าไอ้ที่มันมีปัญหาทั้งหลายแหละในเดือนเนี้ย คุณจะแก้ยังไง มันเป็นจังหวะเหมาะพอดีที่คุณจะคิดว่าจะเคลียร์ได้ไหม เดือนเนี้ยคุณเคลียร์ได้นะ คุณกรกฎ คุณเคลียร์ได้แน่นอน และคุณพร้อมที่จะลุยต่อด้วย หลังจากที่เคลียร์อะไรเสร็จเรียบร้อยปัญหาทุกอย่างมันเบาบางลงไป คุณรู้สึกผ่อนคลาย คุณเป็นอิสระมากขึ้น คุณสบายใจอะ สบายอกสบายใจ คุณมีความรู้สึกว่า เออ เหนื่อยยากมา ได้ผลตอบแทนมาไม่มาก แต่ว่าคุณรู้สึกว่า เฮ้ย มันก็เป็นผลตอบแทนที่ทำให้คุณรู้สึกมีกำลังใจที่จะทำอะไรต่อ แล้วคุณพร้อมที่จะสู้ต่อ และคุณสู้สำเร็จด้วยนะ คุณเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าทำอะไรมันก็หยิบจับอะไรมันก็เป็นเงินเป็นทองแล้วก็สำเร็จไปหมด การพูดจากับใครก็ เออ พูดด้วยศิลปะด้วยวาจาที่คนเขาฟังดูแล้วอยากสนับสนุนคุณ อยากช่วยเหลือคุณ คุณเป็นคนวาจาดีคนหนึ่งเลยแหละ เป็นคนที่มีศิลปะในการพูด เป็นคนที่รู้ รู้สึกว่างานแบบนี้กับจะเข้ากับคนแบบนี้ควรจะพูดยังไง งานประเภทนี้ควรจะจัดสรรแบ่งปันทำอย่างไร คุณเป็นคนที่ manage ทุกอย่างเก่งมาก create ทุกอย่างดีมาก จัดสรรปันส่วนดี แต่ก็มีอยู่นิดนึง บางครั้งคุณก็สับสนกับตัวเองเหมือนกัน เอ๊ะ เราทำอย่างนี้ไปได้ยังไง เรื่องนี้มัน มันใช่หรือเปล่า ก็แอบจะลังเลกับตัวเองนิดนึง แต่อย่าไปลังเลอะไรเลย คุณ คุณมีศักยภาพดีมากในเรื่องการคิดวิเคราะห์ต่างๆ คุณเป็นคนที่ลักษณะมีเป็นคนที่คิดมากเหมือนกัน แต่โดยทั้งหลายทั้งมวลก็คือคุณเป็นคนรอบคอบนั่นเอง และคุณมีสติปัญญาดี ยอมรับเลย บอกได้เลยว่าคุณเป็นคนที่เก่ง คิดเก่ง แล้วแหม ถ้าจะบอกไปจริงๆก็คนกรกฎนี่หน้าตาดีนะ ลักษณะรูปร่างหน้าตาดีเลยแหละ ไปสังเกตเอาแล้วกัน ชาวกรกฎส่วนใหญ่นี่จะเป็นคนหล่อคนสวย แล้วแถมฉลาดด้วย อ่ะ ครบเลย แถมช่วงนี้เงินเข้าอีก มีตังค์อีก โอ้โห สวยรวยหล่อเท่ โอ้โห อันนี้ครบเลย ขอบอกว่าสุขกว่านี้ไม่มีแล้วของคนกรกฎเดือนมีนานี้ คุณโชคลาภมาเลย แล้วแถมคุณรู้สึกผ่อนคลายเต็มที่ งานการอะไรที่มันค้างๆอยู่คุณเคลียร์ได้ หนี้สินภาระอะไรที่มีอยู่ คุณเคลียร์ได้ในเดือนนี้นะ แล้วคุณจะเป็นอิสระรู้สึกสบายอกสบายใจ ถึงได้จะได้รับมาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างที่คุณหวังไว้ แต่คุณได้ คุณได้ครบเลย แล้วคุณรู้สึกชีวิตคุณมัน มันสบายขึ้น ผ่อนคลายขึ้นเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความสุขของคุณเลยนะ เป็นเดือนที่คุณได้รับทรัพย์ และมีความสบายอกสบายใจ ทำให้คุณรู้สึกเออ ในเมื่อเราสบายใจแล้ว อย่างนี้เราก็อยากจะผ่อนคลาย ทำให้คุณอยากจะปลีกตัวออกจากภาระหน้าที่ต่างๆ หยุดพักกับภาระทั้งหลายทั้งปวงนี้สักระยะหนึ่ง แล้วก็ออกไปดูค้นหาตัวเองว่าสิ่งจริงๆแล้วตัวเองเลือกอะไรถึงจะเหมาะชอบอะไรถึงจะใช่ คุณจะพิจารณาตัวเองมากขึ้น คุณอยากจะวางมือแล้วตอนนี้กับงานต่างๆที่คุณทำอยู่ คุณรู้สึกว่าคุณทำทุกอย่างเอาไว้เป็นมาตรฐานดีแล้ว เพราะฉะนั้นคนที่จะมาทำต่อๆไปจากคุณเนี่ยสามารถที่จะเดินตามรอยคุณได้เลย ขอให้เขามีความตั้งใจมีศักยภาพที่ดีพร้อมที่จะทำตามที่คุณแนะนำ รับรองเขาเดินตามคุณได้อย่างไม่ขัดข้องอะไรเลย แต่คุณต้องดูคนหน่อยนะ ไม่ใช่ให้งานผิด ผิดคนลักษณะงานนี้คุณก็ต้องดูให้เขาเหมาะสมบางคนอาจจะอ้าวได้รับปากคุณไปอย่างนั้นแหละแต่จริงๆศักยภาพในการทำงานต่อจากคุณเขาทำไม่ได้เพราะเขาไม่ได้คิดเหมือนอย่างที่คุณคิดเขาคิดอีกมุมหนึ่งโดยที่เขาก็ไม่กล้าที่จะพูดออกไปเพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะให้งานใครหรือเปลี่ยนผ่านงานจากคุณไปคุณควรจะบอกแล้วก็คิดกันก่อน เรียกว่าปรึกษาแล้วก็ขอความคิดเห็นกันก่อนว่าเออแบบนี้คิดตรงกันไหมถ้าคิดตรงกันให้เขาทำได้อย่างเต็มที่ลุยเลยรับรองความสำเร็จมันก็เกิดขึ้นแน่นอนคุณพร้อมที่จะปล่อยวางปล่อยมือและจะพักผ่อนอย่างเต็มที่เพราะคุณรู้สึกว่าคุณอิ่มตัวแล้วเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณอิ่มตัวจริงๆคุณอยากจะอยู่กับตัวเองมากขึ้นการอยู่กับตัวเองเพื่อพิจารณาตัวเองว่าสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดเนี่ย คุณพอใจมันมากน้อยแค่ไหนแล้วคุณพร้อมจะลุย ในสิ่งที่คุณจะทำต่อไปนี้มากแค่ไหนเพราะคุณรู้สึกว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความสำเร็จของคุณแล้วแล้วคุณพึงพอใจกับตัวเองมากแล้วคุณรู้สึก คุณอยากจะไปทำอะไรที่มันไม่ใช่สิ่งเดิมแล้วอะคุณรู้สึกว่าตัวเองได้แก้ปัญหาหรือรู้ว่าปัญหานี้คุณได้เห็นหมดแล้วว่าคุณต้องแก้แบบนี้แล้วคุณคิดว่าการจะก้าวต่อไปคุณมองเห็นแสงข้างหน้าแล้วคุณรู้แล้วว่ามันจะมีโอกาสสำเร็จมากกว่าที่คุณจะทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆคุณยังมีทางเลือกอยู่สองทางอยู่มันทำให้คุณครุ่นคิดอยู่ระหว่างที่คุณจะก้าวออกไปหรือคุณจะอยู่ที่เดิมเพื่อจะทำสิ่งเดิมๆให้มันเสร็จสิ้นไปทุกสิ่งทุกอย่างหรือพยายามแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างให้มันจบอย่างสวยงามแต่มันไม่มีอะไรบนโลกนี้ที่มันจบอย่างสวยงามไปซะหมดหรอกมันมันก็สามารถแก้ได้ในระดับหนึ่งแต่มันก็ไม่ได้แย่ แต่คุณพึงพอใจกับสิ่งที่คุณแก้ไขมากน้อยแค่ไหน ให้คุณรู้จักที่จะวางแผนแล้วก็คิดแก้ไขให้ถูกต้องถูกถูกตรงตามจุดที่คุณคิดว่ามันเหมาะสมนั่นแหละดีที่สุด และปัญหาทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นแวดล้อมแวดล้อมคุณทั้งหลายเนี่ยคุณก็จะแก้ได้แล้วคุณจะวางมือได้อย่างสบายใจแล้วคุณก็จะไม่รู้สึกว่าคุณได้ เออเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปเพราะคุณได้ทำเต็มที่แล้วแล้วคุณก็สบายอกสบายใจเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความสุขความสำเร็จของคุณแล้วคุณมีความสบายใจและมีอิสรภาพในการที่จะทำอะไรก็ได้อย่างที่คุณคิดเพราะคุณได้แก้ไขปัญหาที่คุณเกิดขึ้นมาทั้งหมดแล้วแล้วคุณรู้สึกพอใจกับทุกๆคนที่เขาก็ยินดีกับคุณเหมือนกันที่คุณทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนี้สำเร็จและคุณไม่ทิ้งใครคุณแก้ปัญหาปัญหาทุกอย่างให้ทั้งเขาและตัวคุณเองด้วยและคุณประคองใครได้คุณสามารถทำอะไรได้คุณทำให้เต็มที่และคุณจึงปล่อยวางปล่อยมือให้เขาดำเนินต่อไปเพื่อเขาจะได้โตขึ้นในแบบของเขาสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณมีสิ่งดีๆเข้ามามากมายคุณเป็นคนเก่งคนฉลาดและคุณมีโอกาสดีๆมากคุณมีความสุขแน่นอนหลังจากนี้ไปเดือนมีนานี้เป็นเดือนแห่งความสุขโชคดี ความสำเร็จเงินทองมาครบเลย มาเต็มเลยงานนี้ ถึงจะยากลำบากอย่างไร แต่คุณก็สำเร็จ มาดูไพ่เสริมกันสักใบว่าคุณจะปล่อยวางกับสิ่งที่คุณคิดได้ไหม หรือว่าคุณควรจะแก้ให้เสร็จให้สุดแล้วคุณค่อยไป มาดูกันค่ะ ว่าผลออกมาจะเป็นอย่างไรของคนกรกฎนะคะ ขอจับไพ่เสริมหนึ่งใบนะ โอ้ย ปัญหามีมาทุกด้านจริงๆ แต่คุณแก้ได้ แต่ขอให้คุณไปพักเนาะ ไปพักก่อน ไปพักสักระยะหนึ่ง ให้คุณรู้สึกว่า อย่างที่คุณบอกนั่นแหละ เงินมา แต่ว่ามันก็มีปัญหาให้คุณแก้ เพราะฉะนั้นคุณก็พร้อมที่จะแก้ พักสักพักหนึ่งให้รู้สึกตัวเอง เออ ได้มีกำลังและแรงใจแรงกายที่จะสู้ต่อ คุณสู้ได้แน่นอน คุณสู้ได้แล้วสำเร็จไหม มาดูกันสิ สำเร็จค่ะ ถ้าคุณเลือกจะทำนะคะ ถ้าคุณจะเลือกจะทำ ความสำเร็จมาแน่นอน คุณได้รับสิ่งดีๆแน่นอน เหมือนมีสิ่งมหัศจรรย์ คอยช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดเวลา ขอให้คุณเลือกที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างจริงใจ อย่างจริงจัง แล้วทำอย่างเต็มที่ คุณจะได้รับสิ่งดีๆแน่นอน มีโอกาสดีๆเข้ามาให้คุณเริ่มต้นใหม่แล้วนะ ถ้าคุณตัดสินใจจะทำอะไร คิดพิจารณาให้รอบคอบ แล้วลงมือทำค่ะ ความสำเร็จรอคุณอยู่ โชคลาภรอคุณอยู่ คุณเดือนนี้ เดือนมีนานะ คุณกรกฎ คุณโชคดี คุณมีความสุขได้แน่นอน ขอให้คุณมีความสุข ถ้าคุณอยากทำบุญก็ทำนะคะ ให้ทานแบ่งปันคนที่ยากไร้หรือคนยากจน เห็นขอทานให้เขาไปบ้างก็ได้ ให้เขาอย่างบริสุทธิ์ใจ เพราะบางครั้งการให้ทานกับคนที่เขา เอ่อ มาขอทานหรืออะไรอาจจะดู เอ๊ะ เขาเอาเปรียบเราจังเลย ทำไมถึงไม่ไปทำงานทำการ ไม่ใช่ บางคนเขาเลือกไม่ได้ เขาไม่มีโอกาสดีๆเหมือนเรา ถ้าเรามีโอกาสแบ่งปันให้ เชื่อสิว่าการให้ของเราอ่ะ มันจะทำให้เขาอยู่รอด แล้วมันจะส่งผลกลับมาให้เรานั่นแหละ ไม่แน่นะ ไอ้โชคน้อยๆของคุณ ที่คุณจะได้มันอาจจะได้มากกว่าเดิมก็ได้ คุณให้คิดดีๆ ให้ด้วยใจแบ่งปันให้เขาดีๆ รับรองสิ่งดีๆ มันจะวนกลับมาหาคุณแน่นอน และความสำเร็จต่างๆที่คุณคิดไว้ มันก็ประสบความสำเร็จ โชคลาภมาแล้วนะ ความสำเร็จมาแล้วนะ สบายใจเถอะคุณกรกฎ ขอให้คุณได้พบแต่สิ่งที่ดี โชคดีนะคะ คุณกรกฎ